จะมาในวันนี้ก็จังร่างคือลินเต็มใจของ่ายๆคือมีสามข้อหลักดินกระตองปัตตปัจเจมันในวันนี้ขอละงอกยิ่งเอา มันดังเจตีให้เจ้ามีวันนั้นต่อไปเจ้ากองเงินหมื่นแสนมาเกิดแสนแน่นบ่เงินแสนมาเกิดแสนอ่อนบ่เงินหน่อยต่อมาเกิดกันได้ยากำมังวาจากำมังปะทากินนังปะทากินนังมาโนกัมมังปานิกิเตปะทากินนาปะทากินนานี่กัตตวาลาลาพันธะเตอายุสีมีแห้งเบิ่งเก่าเบิ่งจอมชาสูเอา
แล้วแล้วบ่
ใช่เอา
บีบแกบ่
นี่บ่เป็นนี่บ่ไปเป็นนี่บ่
ใช้ตัวได้บีบแกเด้
ดีบ่
พวงมาลัยนี่
เออเอออ่า มีรถ
มืออะไรบนฝ่ามือเลย
ไอ้สามบาทสามบาท
สามบาท
เออพอเอาแล้ว
โอ้ยบีบแกก็ยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เอาหัวทุบ
โอ้
เอาแล้วเดี๋ยวนี้เอา
เรียบร้อยแล้วบ่วันนี้โอ้คำคูณคำคูณแล้วเนาะ
เออ เออเอาขอบคุณอืม
ขอบคุณนู้นคือ
คำคูณแล้ว
เอาเอาเอานี่เอาหดตีนมันอย่างเงี้ยเด้อ
หาเงินหาคำก็ให้ได้ตีนรถปินยามใดก็ได้เงินยามนั่นแหละเนาะเพิ่นน่ะ
เออ เอา อืม อืมเอาเอาน้ำน้ำอันนี้หดหดตีนมันตีนตีนนะ
เออน่าถูกเออๆอันแล้วเฮาสินั่นผูกแขนให้ลุงเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิหดตีนมันก่อน
แม่ฮดตีนมันสะก่อน
เอาหดน้ำหด
ฮดหน้ามันสะก่อนอ่าฮดไป ฮดก่อนจะผูกแขนให้เรา
เปิดไปนั่นเลย
นะคำนั่นก็เอาโจกน้อยหัน
นี่
เอาโจกหันฮดใส่รถ
เปิดแล้วที โอ้ย คนบ่เคยนะ อ่ะ
รถเบิ้ลเลยสิรถ
ดีมีแฮงคำคูณคำคูณเด้อทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเลือกเอง
ได้อยู่เนาะ
เฮ็ดจังได้บ่สิ
ครับ อันนั้นเขาอีกได้เนาะ
ฮะ ครับอยู่ได้บัดนี้
เห็นอยู่ที่ต่างๆนะ
เห็นอยู่ป่ะ
เห็นอยู่ได้เฮ้ย
นี่ขึ้นใช่ป่ะ
ฮะ
<laughs>
โอ้ยต้องหาหมอนมาห้องก้นนี่แน่นี่เมื่อคืนเนาะขอบคุณขอบคุณไปทั้งอ้ายกับเอื้อยที่ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะมาพ้อกับซ่องขอบคุณมาอีกแล้วพี่น้อง มามาเมื่อนี้กา ไปหับสมาชิกใหม่มาเฮือนพี่น้องเอ้ยไปหับลูกชายหล่ามา สิว่าลูกสาวก็แม่เนาะ เป็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย ว่า นี่แหละนี่ไป โอ้อะเดี๋ยวเฮากะสินั่นอาจารย์ใดกะให้พ่อแม่พี่น้องติดตามเบิ่งรับชมนำกันเนาะมื้อนี้ทางสบุญกา ได้ไปออกรถมาพี่น้องเอ้ยอ้าถ้าเปิดคลิปอยู่ในรถ ทางเสี่ยวกับเสี่ยวเพิ่นสบายดีเด้อ
อ่าสบายดี
โอ้เออลงไปก่อนบาดนี่นะ อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ตั้งสบุญกา ได้ไปออกรถมาเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย ทางเสี่ยวก็พอจกไซ ลงไปซื้ออยู่ห้านสวรรค์พุ่นแหละมาฮอดเฮือนฮอดซานเนาะ โอ้ทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่น โอ้ โต โอ้ มาแล้วโอ้ ทางป้าทางลุง อ่า โอ้ อ่า มาต้อนรับมาค่ำคูนสบายดีเด้อทางลุง เดี๋ยวอ้าว ว้าวอ่าสบายดีผู้ทางลุงใหญ่ สบายดีน้องอัน
เออสวัสดีเพื่อนนะ
เออนิ้วน้าอันยังเนยลูกล่ะ สบายดีลูกนาน
โอ้สบายดีแบบเชื่อ
มาค่ำคูณ ใส่ซอกใส่สบายดีป้าลุงกันลูก ซอกใส่ มาแล้ว ค่ำคูณพี่น้องลูกไส้ล่ะ อ่ามามามาเอาออกมา ค่ำคูณค่ำคูณ ป้า มาเรียบร้อย ทางพอสนใจกับเซียว นะ ป้าเจอเซียวก็จะเป็นวิน สองมื้อเลย <laughs> สองมื้อเพื่อสิได้มาฮอดเฮือนนี่ โอ้ โหทางเบาคำสบายดีเด้อโดย งามบ่ เออไง อ่ะมาเรียบร้อยพี่น้องใส่ป้าเอามาได้ไหม อืม อ่า
พาเข้าพาปลานะครับต้นไม้แล้วเฮ้ย
ยับมาโอ้ นั่นแหละ
บ่แม่นที่ว่าเห็นได้เห็นเอาเอามาแล้วสิลารับไปก่อนเอาจุดจุดจุดพอ
มี ไง เรียบร้อยโอ้ยงาม่วงกับโบซิดออกเนาะ
เอา
ร้อย
ออกจากไปยังหนา
เรียกก่อนครับ
ไปเรียกว่าไปทางใดมานี่
นอกกูได้นอกกัน อ่า
อ่าผู้นั่งจีน
ใจได้บ่นี่
เสียน้ำนี่แล้ว
สบายดี
สุดใจ
เฮ็ดกินมาหับเอาผ้าเข่าผ้าน้ำมาหับ
โอ้ยท่านได้เฮ็ดแล้ว
พระเข้าแล้วพระพระเข้าพระยังแจ้งให้ออกรถที่เลยเขาไปหาใจเจ้า
อ่าตอนนี้ก็ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะทาง
ประมาทได้เทียมันพลาด
ลุงเพิ่นบอกให้แต่งผ้าเข่า
พลาด บ่เป็นเว้าคือเขามาเตียงเนาะนี่
มาหับ เดี๋ยวเฮาแต่งผ้าก็จังเบิ่งเนาะว่าลุงเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด
เนาะมัน ไปร้องคนจนว่าว่า
ทางตอนนี้เฮากำลังแต่งผ้าเข่าผ้าน้ำอยู่
เออ
นะถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันพี่น้องเนาะ
มีกระติกอยู่หน้าบด
คือว่ามื้อนี้ก็
น่ะ
สบุญก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิได้
ของคน
ปันนาดิ
อืม
แห้งอีกแล้วทาง
เฮ็ดไปแล้วผู้ทางเสียวคือสิเมื่อยแห้งและทางเสียว
ไปก็ห้องเพิ่งทาง เอาเลย
เลยเอาตัดเอากัน
โอ้ยนาทีมันตัดแต่คืนนี่ผู้มันนอนบ่หลับ
<laughs> โอ้เรานอนรับอยู่
หลับอยู่
พี่ผู้นอนบ่รับ <laughs> นอนบ่รับเมื่อคืนนี่ ตัดเอาแล้วนะ เสียได้เราคือสิเมื่อยแล้วก็แต่เมื่อวานนี่วานนี่ก็จนค่ำมาวานนี่ <laughs> มื้อนี้ก็ไปหันแวะนี่มื้อนี้ก็ได้
ยังบ่เบิดสำเร็จเนาะเนี่ยสิ
แม่นเสียเบิดบ่เงินคันบ่เบิดสิพาเลาะต่อ <laughs> เบิดได้ว่าไปเติมน้ำมัน <laughs> ไปเติมน้ำมันนำได้ว่าเลาะซื้อนั่นนั่นนี่อีก ฮะ ฮะ เชียวว่ามันออกแล้วออกย้อนหลังนะ <laughs> ว่า เด้เลขเพิ่น ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ้าวมันออกวานซื่อนี่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันบ่ได้แล้วมันเรียงกันออกกันยังมี
หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ที่มันออก
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่ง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 ห้าศูนย์มันออก
อ๋อ
อันนี้ เป๊ะยอดหลังคือดีมันออก
เออ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
โอ้ยชื่อเลขได้หมด
ใช่ไหม
ชื่อเลขได้
งามอยู่ว่าจีนงามป่ะ
งามเลย
ชื่อมากะครับบ่ท่านได้เป็นดอก <laughs> แล้วเพิ่นเฮ็ดผ้าขาวมากินข้าวเลยก่อนเนาะ มาฮอดก็พอดี นั่นเวลาพอดีเลย มานี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ทางเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดหยังแล้วก็เอาผ้าขาวมาหับแล้วก็กินนั่นเลยป่ะนี้ ตอนนี้ทางลุงกำลังสิเริ่มพิธีแพ้ปะ
เอาแพมาดู เอาแพมาโป๊กหัวหลุดแล้วพระเข่าไปตั้งหัน
ผ้าแพ้แพ้แพ้ไหม
เออ แพยังก็ได้นะบ่ให้มันขูดสีรถ
ไปไปแพ้ถามป้า อ้าจ้ะ เอาก็บ่ เพิ่นมีผ้าขาวผ้าอันนี้หับบ่ลุง
มีแล้วก็หับไหมมาใหม่
อื ม
อยู่ดีมีแห้งได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็ ครับอ่า
โดย
เอาผ้าห่มมาปกมันเสียก่อน
ก่อนทางเพิ่นยังไปหาอยู่ไปเอาแพ
อืม
แต่ผักแค่น้อยมีบ่ผักแค่นี้
ก่อน
กินน้ำหวานกินไหมลูก
ตอนนี้ทาง
ไปกินรถ
กำลัง
นั่ง
ไทยโอคิด
อ่าไทยอ่ะเปิด
เออ
อ่าเปิด
ก้นบ่ใครก็ได้โอ้
บอกใครก็ยาใครจะพา
อ่าสิ
มันทำ ก้น
อ่านั่นนั่นจีนเด้อเป็นผู้จับให้กล้องตัวนะว่าไว้น้ำนะจีน
เข้าเลยเต็มอยู่ในของครับ
หับโซกหับไส้ค้ำคุณ
เออ
โดยโอ้ทางจานเพิ่น ให้ทางหลานสาวเป็นผู้ หับโศกหับลาภนะครับคำคูณนะมันนี่
เออ อันนี้บัดบอสีผูกแขนนะใช้เอาดอกไม้มาเมียนแม่
มืองามยามดี มืองามยามดี
ดอกไม้
ให้เพิ่นถ่ายนะเพิ่น
อ่ะมีผ้าเข่า มาหับเฮาก็บ่เคยเนาะลุง
อืมบ่เคยแล้วจังหวะบ่เคยเอามา
เฮ้ยแล้ว
มาตั้งห้องพี่จีน
อืม
ครั้งแรกก็แต่
เออเอาไผ่ผูกแขนสมมติผูกแขนคนนี่นะมัดคอมัดมัด
อืม เอามาง่ายๆไงนะ
นะ ใหญ่ดีบ่นะ
โอ้จำผูกแขน
บ่เอายาวเอาผูกใส่เขามันโลด
ผูกใส่เขาก็ได้แล้ววะ
ผูกใส่แขนโลด
ผูกใส่แขนมันก็ได้
เออ แขนคันเลี้ยวก็ได้คันตาก็ได้
กำลังสิเริ่ม
เข้าไปที่
เข้าพิธีมื้อนี้มื้องามได้เนาะลุงเนาะ
เรื่องงามยามดีเดือนเก้า ออกใหม่สามคำวันพุธ
สำคัญ เพิ่นว่าหยัง เอง
แค่ได้
กินได้ล่ะ
งานมัน
หมดเช้านี่
แต่ว่าไม่
อ่ะ เออใช่ละ
ไปแล้ว
อ่ะนี่แหละเท่าคุณเล็กคุณทองเอ้ยมันนี่เป็นมืองามย่ำดีแล้วเออย้ายบอลย้ายทีมาอยู่ อ่านอกของหน้าได้ตลอดปลอดภัยแล้วมาค่ำมาคูนมีขันหาเดี๋ยวผมจะพาเข่าพาป้าอ่าจงหับจับเอาแหละมันนี่ขางัวจะนึ่งมากไงแล้วตับต้อนให้จูดีมีแห้งเด้อเบิ่งเจ้าเบิ่งจอมนับแต่นี้ต่อไปวันต่อไปให้อยู่ปกปุ่มชุมยินเดินหน้าเดินดังเดินใกล้เดินไปให้ตลอดปลอดภัยนับแต่นี้ต่อไปให้เบิ่งเจ้าเบิ่งจอมให้อยู่สวัสดีอาผู้ที่เป็นเจ้าเพื่อก็ ออกจากบ้านไปบ่ให้มีอุบัติเหตุตลอดปลอดภัยให้เบิ่งเจ้าเบิ่งจอมนับแต่นี้ต่อไปให้ปกปุ่มชุมดินให้ขึ้นให้เกินให้เจ้ามีอายุวันโนสุขขังพลังง่ายจบในพรสาธุ
อ่ะว่า
อ่ะ อันนี้เอาสิก่อนเด้อ
ได้ละ อืม
อ่ะพี่อ่ะพี่ก่อน
เข้าประตู เบิ่งทางทางพี่แล้วหาก็ได้
อ่ะหนึ่งสองสามสี่หกตกไปเสียมันมันนี่ขอมือพี่ปันขอวันพี่แตนที่ปัดลงไปเที่ยวมันเจ็บเก้าขอมันจะเจ็บหัว ที่ปัดออกไปเสียมันขอปีขอเดือนขอมือขอวันขอยามที่ปัดออกไปเสียมันขอเป็นตัวลูกแขนซ้ำขอดำดำขึ้นมีเท้าขอเข้ามาขึ้นตรงพี่พายกูที่ปัดออกไปเสียมันในวันนี้ขอละลายหิบกับเกขอละลายคือปากขอให้ปังกูที่ปัดออกไปเสียมันในวันนี้ขอจังล่างคือลินกินไตของ่ายๆคือมีสามข้อหลักดินกระตองที่ปัดออกไปเสียมันในวันนี้ขอละงอกเลียงโคน ปัดออกไปเสียสิบปีขอจะมาเต้าเก้าปีขอจะมาโฮมให้ตลอดปลอดภัย เอา เอาเบื้องไหน
ผูกใส่นี่ก็ได้ลุง
เบื้องนี้เนาะเออเออเออ
ผูกใส่ทางนี้หรือว่าข้างนั้นก็ได้ใส่แขนมันมัน
เอา เอา นี่แหละเนาะ
โดยใช้แขนมันโลดใช้ข้างใดก็ได้ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้
เอา เอาให้ขวดนี้ดีขวดเก่าขวดเก่าขวดขันมาเยอะถ้าคนเล็กก็ท่องเอ้ยมือนี้เป็นมือจันทร์วันสองประกอบวันงามยามดีเดือนนี้กับเดือนเก่าแล้ว ออกไม่สามคำวันพุธอยู่แหละเออมาเอออยู่น้ำเจ้าไม่ง่ายไม่ได้ตลอดปลอดภัยเดินหน้าเดินดังและให้เจ้า มันดังเจตีให้เจ้ามีวันดังต่อไปเจ้าพอเงินหมื่นสามารถเกิดแสนแน่น บ่เงินเจนมาเกิดแสนอ่อนบ่เงินหน่อยตลอดมาเกิดกันใดแหละเจ้าตั้งใจให้ตลอดปลอดภัยได้บ่ให้มีอุบัติเหตุและเกิดติดกันของหนาแหละให้อยู่ดีมีเงินงอกหนาของร่างกายบนเจ้าบนจอมได้บัดนี้ บ่ให้มีอุบัติเหตุเกิดทุกคนมาในทุกภพจบอย่าได้ความไข่ยาสุมีเออให้ไปเดินเมืองแชนสะดวกแล้วแต่นี้ต่อไปเด้อให้อยู่สวัสดีให้เบิ่งเจ้าเบิ่งจอมเงินหนักเงินนังเดินหน้าเดินดังก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้มีอายุวันนะอาสุขะพละให้มันยืนมันยืนนะจ้า
เอาเลย ขับให้คุณเนาะ
เออคำคูณเนี่ย <coughs> ฮะ
ลงกัน จ้ะนี่ผ้าขาว
นะคนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวสุดใช้สุดใช้ให้จังงัน
เออผูกแขนก็ได้
เด้อ
เอาผูกแขนเอา
เอาสุด
แขนค่ะว่า
สุดใช้แล้วจังงัน <coughs> แล้วจังบีบเจให้เนี่ย
บีบเกมองได้บีบเกเชียว
เอาบอกแล้วเปิดกงตักกระบี่แล้วแล้ว
เอ้าเปิดมองได้
เอากลางไงเด้สมมุติ
บ่บ่เปิดก็ได้บีบรอด
บีบแล้วป่ะ
กลางไง
เออก่อนแล้ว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 ก่อนก็สิบอกดอก
เปิดแล้วก่อน
ใช้เอาเทียนพิเศษนะเทียนมาให้ในก็
นั่งนั่งรอเลยแหละ
เทียน
เทียนขีดตุนอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุพุทธังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามินามยติคงคา
นะเจ้าจัง ทางเจ้า
ที่ยศที่กาไหลมาบ่อชาไหลผ่อนปลาดงดอนน้ำมากรจวาน้ำผาหุนปัจจุลาองอาจ
สูบน้ำ สูบน้ำเพิ่นก็สิ ใส่รถ
เป็นหบถาดและโอโมงคำปีพุ่งพีพาตลาดเจสีได้มาดีตรงแง่หินแห่แก้วแก้มคำน้ำเจ็ดที ไหลพองปัดพองหัวอากาศชมพู่อยู่ทางชักจางสบายดีชมเตือนสัตว์มันเมนละมาในรองอายุน้ำอันนี้หมดมกเป็นหาด น้ำอันนี้มหันขาดแห่งจังงามโลใจยามเป็นวิเศษกูจะโคจงเกตพระอินทากูจะโคตาพญาพญาจักได้เป็นพญาจักวัติราชกูจะโคจงนางนางก็จักได้เป็นนางคำ ที่กูจะโคเทวีกูจะโคมนตรี ในอามาตย์แห่งฉลาดอยู่ในเมืองคนก็ดีพ้นได้สร้างมาให้เกิดมาเลยหลายเมื่อคอยเกิดมาพ่อพันแม่ใช่ยันโตพ่อที่ยะบนเนสวกยาดังนั้นที่วัฒโนเอวังตาวังวิสโยโหหิสญาสุสญะมังกาเลอปราชิตาปลังกีเสปทาวิโบกะเลอภิสิเก สัพพะพุทธานังอังคาปโตปโมทติสุนากันตังสุมังคลังโสบะปะสังโสโหติตังสุขโนสุโมโตจะจุนีทังกายกมังวาจากมังปะทะกินังปะทะกินังมาโนกัมมังปานิกิเตปะทะกินาปะทะกินานี่กัตตวาลาลาพันธะเตอายุหิมีแห้งเบิ่งเก่าเบิ่งจอมชาสู่เอา
แล้วแล้วบ่
ถอยเอา
บีบแกบ่
นี่บ่เป็นนี่บ่ไปเป็นนี่บ่
ใช้ตัวได้บีบแกเด้
ดีรู้
พวงอะไรนี่
เออเอออ่ะ มีรถ
มืออะไรบุญมืออะไร
ไอ้สามบาทสามบาท
สามบาท
เออพอเอาแล้ว
โอ้ยบีบแกกันยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เอาหัวทุบ
โอ้
เอาแล้วเดี๋ยวนี้เอา
เรียบร้อยแล้วบ่วันนี้โอ
เออ
เลย
้คำคูณคำคูณแล้วเนาะ
เอออ่ะขอบคุณอืม
ขอบคุณนู้นสุด
คำคูณแล้ว
เอาเอาเอานี่เอาหดตีนมันอีกไงเด้อ
หาเงินหาคำก็ให้ได้ตีนรถปินยามใดก็ได้เงินยามนั่นแหละเนาะเพิ่น
เออ คือเอา อืม อืมเอาเอาน้ำน้ำอันนี้หดหดตีนมันตีนตีนนะ
เออ น่า เอออันแล้วเฮาสินั่นผูกแขนให้ลุงเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิหดตีนมันก่อน
แม่ฮดตีนมันสะก่อน
เอาหดน้ำหด
ฮดหน้ามันสะก่อนอ่าฮดได้ ฮดก่อนจะผูกแขนให้เรา
เปิดไปนั่นลูก
นะคำนั่นก็เอาจอกน้อยหันเอาจอกหัน
เปิดแล้วที่
ก็เอา
เออ โอ้ย
ศาสตร์ที่เวร
คนบ่เคยนะ
รถมันเลยสิรถ
ดีมีแฮงคำคูณคำคูณเด้อ อ่าอยู่ดีมีแฮงคำคูณคำคูณหาเงินหาคำให้ได้เจ้าผู้จอมเด้ คูณคำคูณ ก่อนชิดไปก่อน เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบ่เคยกระเตรอดตีนสินนี่มา เออครั้งแรกในชีวิต จักสิแม่นหยังจักสิแม่นดีใจ จนเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย คุณคำคูณนี่อยู่ดีมีแฮง ไปทางใดก็ขอให้ไปตลอดปลอดภัยหาเงินหาคำมีแต่โชคแต่ลาภเด้อมื้อนี้ก็มื้องามยามดี เดือนเก้าออกใหม่สามค่ำ ยัง สีรถนี่ก็เป็นทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเลือกเองนะ โอ้ เบิ่งล่างตีนเพิ่นก่อนเด้อบาดนี้ คำคูณคำคูณตีนปิ่นยามใดได้เงินยามนั้น คำคูณคำคูณ เอายับประตูเข้าเด้อ อัดเมียนอัดเงินอัดคำเมียนแล้วบาด อ่าเรียบร้อยบาดนี้ พาเข่าด้วยจ้ะ
ลงแล้วน่ะ
โจมลง โจมลงกัน ไปตั้งไว้ใช่ป่ะนี่
ลงมานี่แหละ
ตั้งไว้นี่ก่อน
และไว้ชั้นเหล้าก็ได้
อืม โอ้ไข่สีทอง อ่าฮะ เอ้า ดมมึงดู ดมมึงเยอะจ้ะ
เนาะ
คิวว่า หอมก็ว่านี่ ว่าละคิว
ของใหม่เนาะอันนี้
ของไม่เขาเอิ้นว่าหอม ดมมึงดู คักคิวว่า
เดี๋ยวพี่นี่ของเจ้าเหรอ
จักแล้วเจ้ากระเดาเบิ่งกว่า
จอดหน้าเฮือนนะผู้สีของเจ้าแล้วผมจง
บ่เคยถามเจ้าก่อนเจ้าว่ามันงามอยู่บ่
งามกว่าเจ้าอีกบัดนี้
เจ้าก็กล้าว่าบ่งามกว่าข่อยได้ราคาข่อยบ่ได้ฮอดซำนี้ได้
ราคาเจ้าเท่าไหร่
ราคาข่อยห้าล้านกีบนึง
หาละ โอ้ยขาแค่
บ่ฮอดห้าล้านกีบซะล้านห้านึงโดยสบายดี
อ๋อเนาะ
เจ้าขับเป็นละบ่ข่อยเสียเจ้าแล้วเป็นคนขับ
บ่ข่อยนั่งท้ายก็ได้ดอกข่อย
บ่กินในหัวเจ้าสีแดง
อ๋อ ครับครับครับ
คักว่า
เขา แบบเท่าก็เขาเอิ้น
เขาบอนไปหยังข่อยกับบ่จักคือกันข่อยฮู้แต่ว่ามักแล้วก็เอาโลด
เอาบอล ยี่ห้อไงเนาะ
รีโว
วีโก้
วีโก้รีโว
วีโว วีโก้
ใครเขาเบิ่งดูไปดมกลิ่นมันดูทางในค่ะยังมีกลิ่นอยู่
ใครได้นี่
ฮะ
ว่าใครได้นี่
จมมนต์กัน
โอ้กุ๊กเนาะ
เบิ่งดูขึ้นไปลองมึงดู
ว่าคือว่าเนาะให้เจ้าของเป็น
อืม บ่ข่อยข่อยคือสิลองขึ้นอาจารย์จับกล้องดู
ขึ้นนะว่า
ยังบ่ได้ลองนะเบิ่งลองเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
คนกันนะว่า
มันจะ มันจะคืออยู่บ่ขนาดบีบแกยังบ่เป็น <laughs> ขนาดบีบแกแล้วยังคืออยู่วะ
คืออยู่ได้เนาะ
จังได้บ่สิ
ครับ อันนั้นเขาอีกได้เนาะ
ฮะ ครับอยู่ได้บัดนี้
เห็นอยู่ที่ต่างๆน่ะ
เห็นอยู่ป่ะ
เห็นอยู่ได้เฮ้ย
นี่ขึ้นใส่ป่ะ
ฮะ โอ้ยต้องหาหมอนมาห้องก้นนี่แน่นี่
เอ้าก็คือนี่
โอ
ใช่เลย
นี่เขาอีกเด้
้ยว่ะโอ้ยว่าสิเอ้ย มันใช้ได้มาจอดไว้ชื่ออะไรยังบ่เป็นนี่ บีบแกยังยากอยู่นี่ บ่จักว่าบอลบีบ
เอ้าเด็กเด้อเด็กเด้อสินะ
เปิดแว่นลง
โอ้ยสิเอ้ย
ครับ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 
ครั้งแรกในชีวิตข่อยค่ะ จักสิว่าจังใด เจ้าก็เห็นว่าข่อยเอามาชี้เจ้าก็บ่ถามข่อยได้บ่ว่าข่อยเอาเงินมาสิใช้ซื้อนี่
เฮ้ยข่อยสิถามเจ้าอยู่ออกมานอกก่อน
นะ โอ้ ยันฮ้อนข่อยก็ยอมนั่งได้
ขอยันเจ้าฮ้อนต่อมันนี่
ข่อยก็ยอมนั่งได้
สุดใหม่เนาะ
แม่น
อย่าถามก่อนใช่
หือเอาถามอยู่นี่ก็ได้ตอบได้จังได๋จังหน่อยเนาะ
จักแสนน่ะนี่
อันนี้นะ ข่อยก็ มารวมมึงแล้วก็ ตกอยู่เก้าแสนปลายแล้วสิ
เอาแสน โต
เก้าแสนปลายเข้ามารวมแบบว่า
อันใช่เดิมบ่
บ่ ใหญ่ควง
ง่ายพวง
แบบว่ามันเป็นรถ อ่ายี่ห้อนี้มันก็แพงแน่
เก้าแสนปลาย
แม่แบบว่ามันก็จักหยังมันยังดีเบิดเสี่ยวเพิ่นเป็นคนเพิ่นรู้จักกันกับรถกับหยังนะแม่นเพิ่นเป็นนั่นให้เบิดแหละ ก็เลยแบบว่า ข้อยก็บ่ได้จ่ายเบิดดอกข้อยก็
เดี๋ยวว่าพรบ่
เจ้าก็สิให้ข้อยเอาเงินมาให้ใช้ไปจ่ายเบิดน่ะ อืมเนาะเจ้าก็ได้ข้อยว่าสิเอานำเจ้าหือ
อันมี มีพวินบ่เดี๋ยวบทธรรมดา
ธรรมดานี่แหละบ่ได้โฟร์วินเอาเป็นเกียร์ออโต้
โอ้
แม่นเกียร์ออโต้แบบ
ปีใหม่บ่จังได
ปีสิบปลายสิบห้าสิบหกนี่แหละ
เขียนเขาคนได้ได้หรอ
โดย
ผม
ไปไปไป
โดยเนาะอ่ะคันสิจ่ายเบิดก็บ่มีเงินแล้วเฮาก็ได้
เลย
แต่นี่ก็ยังหัวข่อยจนเถิก ผมล่นเท่าใดแฮงสิล่นแล้วบ่สิเอ้ย
คนเก่ง
ป้าซาเดี๋ยวลงลงกัน
เขียนหน้าถึงย่อผ้าขาวมาถึงได้ไหม
จ้ะมา บ่เปิดก็ได้ ได้จ้ะเบิ่งยับก่อนนะกะ
สี่อา
ผูกแขนก็เว้าเป็นลุงเว้าเองบ่ได้บ่ถ้าเป็นผู้ผูก
อยากได้แบบไรเบ้าเอาเนาะ
อ๋อเอาเอาผู้ใดก็ยาดอกก็อยู่ดีมีแฮง
อายุมันขวัญยืนเนาะ
สาวบอกไอ้เนี่ยสิจอกให้
มันเยินให้มันเยินนะจ๊ะ
หืม
ควันเพิ่นเด้ เข้า
จะได้รับว่าสิลงทางเมื่อแล้วเนาะ
อ๋อ
ดี
ลงดอกบ้านตัวเอง
อาสะลุงอาสิผูกอ่ะเฮาสินั่งบ่คือสิเฮายืนนี่
เออ เออนะอะไรก็ได้อะไรก็ได้เอา
ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข่าแล้วลุงเอ้ยอ่ะผูกเบื้องซ้ายควันมาผูกเบื้องขวาควันอยู่บัดนีุ้
เออสาธุ สาธ
มาค้ำคูณให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานก็ให้ลุงอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ เออสาธุให้สมความว่าความปรารถนา
นั่นได้ลุงบัด
เจ้าละ วันนี้มันเยอะนะก็ยาได้
อายุมั่นขวัญยืนเด้อซะอ่าให้อยู่ลูกกับหลานไป
แยงมัน
เออ
โดนโดนนะลุงเด้อ
มันเยอะนี่แหละ
เออมันเยอะเนี่ย
แม่น
มันเยอะเงินคำกันมาเองมัน
บ่คือเวียดเด้เนาะ เวียดเลยให้พ่อตายยังยากเด้อ
เวียดบ่เวียดอวยพรบ่
เอามันบ่จักคำเว้าเด้
เออ
ดู อ่ะทางข่อยกับเสี่ยวข่อยพาไปเจ้าเบิ่งเนสแต่ว่านนี่แล้วนะ
ตัวนี้บ่
คันเราพาไปข่อยก็บ่จักแคมรถนะจักข่อยสิเอาแบบใด
คอยกับจักแต่ว่าเออมันไม่อะคือว่าไม่นะข่อย
ข่อยไปเบิ่งสามมื้อข่อยยังบ่จัก จนเราเอาเชี่ยวไปเชี่ยวว่าเออว่าคันมักกะเบิ่งเช็คเบิ่งแล้วว่าเพิ่นว่าสภาพมันยังดีเออ
รถรุ่นนี้ราคานี่มันหาบ่มีแล้ว
อืมตินไปใส่เพิ่นรุ่นนี้
อืม
เก้าเก้าแสนเท่าไหร่ก็
หายากแล้ว โอ้ไปปลายไปแล้วเนาะล้านเอ็ดไปแล้วรวมหมดน่ะ
โอ้ล้านเอ็ด ล้านหนึ่งแสน
ล้านเอ็ด
ล้านหนึ่งแสน
อันหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสน
เฮาหาที่นี่หาเท่าสิบ่ได้บ่เนาะล้านไป
ได้อยู่เด้อ
เจ้ากะ
ยามหาเงินบัดมันได้บ่ได้ยาก
ฟังแหน่เพิ่นน่ะ
ยามหาเงินบ่ได้นี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
แม่นบ่
บัดยากเนาะ
เออ
บัดยามไรมัน
บัดยัง
<coughs> บัดไปถูกปองมาแล้วโอ้ยไหลหลุดๆ
สิพ่อคือหมู่อย่าบัด
ฟังแหน่เพิ่นว่า
ตะกี้ข้อยก็ว่าไสว่าสิได้เนาะ
ตะกี้เราก็บ่ได้นี่เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งดูรถยังก็มีเพื่อนเราไปแม่ไปสมัครเป็นคนขับให้เรา
แปลงรถแต๊กๆ
บ่มีผู้ขับ
บ่มีคนขับ
ขับรถยังน่ะ
ไปไถนาก็บ่มี
มีแต่รถ
ไหนนะ
คนขับรถมีแต่รถคนบ่มีขับว่ะ
รถเรือคนเนี่ย
รถดาวก็ขายออกได้สามคันบ่มีผู้ขับ
รถดำก็ขายออกสามคันรถเกดินน่ะ
รถเรือคนแล้วคน
บัดนี้ยังแต่รถเอยังเสีย
ลูกผู้เดียวซ้ำเจ้านี่ ไปซื้อให้สามคันเลยรถดามผู้เดียว
โอ้ยบุญมีแท้เอาไปคือบ่มีแบบนั้นแน่ว่ะ เขามีแต่รถไถได้ขับอยู่หน้าหูเฮากะ
แม่น
แต่ก็ห้างช่ำยัก
เออ อาจารย์เด็กก็ขอบใจทั้งเสี่ยวเด้อเนาะพาไปก็แต่เมื่อวานนี่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ แม่นเพราะว่าถ้าบ่ได้เพิ่นเฮาก็บ่ฮู้สิเอาแบบใดนะ ได้แต่ไปเบิ่งหั้นแหละ นะ
ผู้ก็บ่บ่ฮู้ว่าจักมันดีบ่ดีนะเนาะ
แม่นอันนี้เพิ่นไปแกะเบิ่ง ไปแกะเบิ่งเพิ่นว่ามันดีเฮาก็ดีแล้วเฮาบ่ฮู้เนาะ คันถ่ายเฮาเบิ่งเองเฮาอุ้ยงามแท้นี่ฮู้ว่า
หานั่งที่ เด็กคือคนอื่น
ป้าซาเดียวให้ทั้งเพิ่นนั่นอันนั่นกันก่อนเดี๋ยวเฮามาทางนี้กันบ่จักบาท มาจับให้นะ
ได้
ฮะ โอ้ยเนาะข่อยก็ได้มานั่งตะหมอบตอบแข้งก่อนได้ข่อยก็ เจ้าคือเขามาใกล้ให้หน้าข่อยบ่โทกระตุกมีบ่
บ่มัน
พอดีงาม
บ่ดีงาม
พอดีงาม
ดีใจแล้วข่อยก็เบิ่งเอิ้นทางอันโอ้โชคชัยมาพี่เนี่ยเฮ้ย มาพี่เนี่ย เฮาก็บ่เคยคิดแหละบ่ซีเอ้ย คือเพิ่นเว้านั่นแหละถ้าว่า ข่อยก็สิพยายามตัวเองได้บัดนี้เอานั่งลงแล้วเห็นเนาะ พยายามนั่งจบดีแน่
ผู้บ่าวผู้สาวเนาะวันนี้ฮะ
เออ เอานั่งจบดีได้เพื่อสิจบคลิปเนาะ
อ่าแต่เนาะ
ข่อยก็ ก็สิพยายามไปพอสิเอ้ย ข่อยก็บ่ได้จ่ายเบิดดอกข่อยก็คอยผ่อนคอยหยังไปนี่แหละ อันนี้ก็ได้ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นเยินเข้ามาซอยน้ำแน่ ก็สิได้เอามาลำพังข่อยก็บ่บ่มีได้เพราะว่า ข่อยก็เก็บมาเนาะจักมาได้เงินลูกเงินเต้าฮุบจะกันอึกกระทือข่อยก็ อ้ายกับเอื้อยเพิ่นซอยมาก็เลยว่าเอาออกมาซะว่า พอได้ขี่ไปกับเจ้าแหล้วคันเจ้าสิไปนำเจ้าสิไปนำข่อยบ่
โอ้วันนี้เนาะไปนำแน่ว่าพอได้ตากขี้ฝุ่นไปได้ ทางบ้านให้
<laughs> เลยเนาะทางเฮาก็อู้ยถ้าว่า คือว่ารถคันนี้เนาะก็ได้มาจากแบบทาง FC เฮาเบิ่งคลิปให้นำ
โดย
เพิ่นเบิ่งคลิปให้เฮาเพิ่นเบิ่งให้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา นะก็ได้มาฮอดมื้อนี้ก็ ต้องยกมือขึ้นเนาะขอบคุณขอบคุณไปทั้งอ้ายกับเอื้อยที่ว่ายื่นมือเข้ามาซอยทั้งครอบครัวของน้องแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ ไปทาง FC ทุกทุกคนที่ว่า ติดตามรับชมคลิปแล้วก็เบิ่งให้แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนอ้ายเอื้อยพ่อแม่เนาะที่ว่าให้กำลังใจ แล้วก็ขอบใจหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังแรงใจจนมาฮอดมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีแต่บ่มีสิ่งที่ตอบแทนมีแต่มือสิบนิ้วกับคำอวยพรอวยไส้ให้เอื้อยและอ้ายและพ่อแม่จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้โลกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุเอื้อยกับอ้ายให้มาสำใดกลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่า
อ่า
ท่านมื้อเช้าไหลเข่ามื้อแลงเด้อให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาสาธุ วันนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ซะก่อนคลิปนี้บ่สิเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายด
สวัสดี
ี